เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมะโดยตรงแต่มันเกี่ยวกันกับธรรมะ เพราะธรรมะต้องการจะละเรื่องนี้หรือละสิ่งนี้ แล้วก็ยากยากที่มันจะ มันจะละให้อยากจะเลิกละกันได้เพราะว่าคนปัญญาอ่อนมันเกิดเพิ่มขึ้นมาเรื่อยไม่หมดไปจากโลก คนปัญญาอ่อนมันเกิดทยอยทยอยกันมาไว้เรื่อยไม่หมดไปจากโลก ดังนั้นไสยศาสตร์ก็ต้องมีไว้เก็บไว้สำหรับคนปัญญาอ่อน เพราะคนปัญญาอ่อนมันก็จะมีมาเรื่อยไม่ขาดสาย ไปเลิกเสียมันก็ไม่รู้จะพึ่งอะไรนะไอ้คนปัญญาอ่อนเหล่านี้มันไม่มีที่พึ่ง มันก็จะลำบากมากขึ้นเหมือนกัน ธรรมะ มาขยายความหมายกว้างออกไปไกลออกไปจนไปถึง จะแก้ปัญหาเกี่ยวกับไสยศาสตร์ ศาสตร์แห่งคนหลับ เมื่อเขาหลับอยู่เราก็ตื่นเถิดเนี่ยมีพระพุทธภาษิต แนะว่าอย่างนี้เมื่อชนทั้งหลายก็หลับอยู่เราไม่ตื่นเถิด ตื่นจากไสยศาสตร์นั่นเองตื่นจากไอ้อวิชชาความไม่รู้ในเรื่องนี้นั่นเอง ถ้าไม่ฉะนั้นมันก็ไม่ออกมาจากกองทุกข์ได้ เพราะปัญญามันอ่อนมันออกมาไม่ได้ มันต้องปัญญาแก่กล้ามันจึงจะออกมาได้ ขอให้คิดดูดีๆว่าเรากำลังมีไสยศาสตร์ครอบงำอยู่สักเท่าไหร่ แม้เป็นพระเป็นเณรเป็นพระแล้วนี่มันก็ยังมี คาถาอาคมส่วนใหญ่เป็นไสยศาสตร์ทั้งนั้น พระเณรสมัยก่อนเรียนกันมาก พวกคาถาอาคมฤทธิเดชปาฏิหาริย์ ยังต้องเสกน้ำล้างหน้าอยู่ มันก็ยังไม่ไม่ออกมาได้ ใครยังเสกน้ำล้างหน้าอยู่บ้าง ที่บวชแล้วนี่ ยังเสกน้ำล้างหน้าอยู่เพราะนั้นรู้เออมันยังไม่ออกมาจากคอกนั้น ถึงแม้ว่าจะเสกโดยพุทธมนต์ก็เถอะมันก็ยังเป็นไสยศาสตร์อยู่นะ เช่นเดียวเอาพระพุทธรูปมาทำพระเครื่องแขวนคอให้มันเป็นไสยศาสตร์ วัตถุในพุทธศาสตร์มาทำให้เป็นไสยศาสตร์ มันก็ละความกลัวไม่ได้ ยังต้องมีความกลัวยังต้องหวาดผวาอะไรอยู่ บ่อยๆเรื่อยไปไม่ใช่ความดับทุกข์ ไม่ใช่ความเยือกเย็นแห่งความดับทุกข์ ความสงบเย็นยังไม่มีเพราะอวิชชามันยังนั่นอยู่กระตุ้นอยู่ ครั้งหนึ่งผม เมื่อเมื่อไม่ได้บวชนะ ไปเลี้ยงวัว สมัครเลี้ยงมันมีคนเลี้ยงมีคนขับเกวียนมีคนเลี้ยงแต่เราสมัครเลี้ยง วันหนึ่งมันเลี้ยงเผลอเตือนไปจนค่ำมืด มันจะจนจะค่ำ ก็ เอาวัวกลับบ้านเนี่ยมันผ่านป่าช้า มันกลัวกลัวผีมันจะค่ำอยู่แล้วกลัวผี เดือดร้อนมาก แต่มันก็ต้อง เอาวัวมา ทีนี้วัวมันจะกินหญ้าในป่าช้า เพื่อมันมีเพื่อมันมีมากคือมันไม่เคยมีใครเลย เราก็เอ๊ะนี่ทำไมว่าเรามันโง่กว่าวัวหรือยังไงนี่วัวมันไม่กลัวผี เรากลัวผี ละอายวัว คิดว่าเออมันก็ อย่าอวดดีไป ได้ยินว่าไอ้สุนัขมันยังไปขุดผีในป่าช้ากิน มันไม่ได้กลัวผี เราอยู่ที่บ้านยังกลัวผี ก็คิดละอาย ถ้าไม่หยุดไม่ยุติความปัญญาอ่อนโง่เขลาเหล่านี้แล้วมันยังไม่มี ความสงบสุขที่แท้จริง มันถูกรบกวนด้วยความกลัว ซึ่งมาจากความโง่ ถ้าไม่โง่มันก็ไม่กลัวมันไม่ต้องกลัวอะไรแม้แต่ความตาย ถ้ามีปัญญาญาณในพุทธศาสนาแล้วมันไม่กลัวแม้แต่ความตายนี่ มันไม่กลัวอะไรหมดเลย ผีหรือยักษ์เนี่ยมันจะทำอะไรได้มากกว่าตายอ่ะมันก็ทำไม่ได้ เราไม่กลัวความตายอย่างเดียว มีความรู้เรื่องอนัตตาอย่างถูกต้องอย่างเดียวมันก็ไม่กลัวอะไร ถ้ายังกลัวอะไรอยู่แล้วก็รู้แต่ว่ามันยังไม่มีความรู้เรื่องอนัตตาถึงที่สุด ความรู้เรื่องอนัตตาที่ทำให้หายกลัวหายปัญหาทุกอย่างนะ เรายังมีไม่ถึงที่สุด มันยังกลัวแม้แต่ผี บางทีไม่ได้ไปที่ไหนนึกเรื่องผีขึ้นมานึกภาพเรื่องผีขึ้นมามันก็กลัวได้ในในในห้องนอน คิดดูมันโง่เท่าไหร่ เอาถ้าเป็นว่าวันนี้เราพูดกันเรื่องไสยศาสตร์ กับพุทธศาสตร์ สรุปความว่าอันหนึ่งเป็นของคนหลับอันหนึ่งเป็นของคนตื่น พุทธศาสนาไม่มีวี่แววไสยศาสตร์เพราะเราไม่ถือพระเจ้าไม่ถืออะไรศักดิ์สิทธิ์ทำนองนั้น ที่จริงพระเจ้าก็ไม่พ้นจากไสยศาสตร์แต่อย่าพูดดีกว่ามันจะกระเทือน ถึงศาสนาที่เขาถือพระเจ้า คือยังไม่สูงสุดจนอยู่เหนือนั้น ถ้ามันถ้ามีความคิดในทางพึ่งผู้อื่นนั่นก็จัดเป็นไสยศาสตร์ได้ นี่ก็เป็นหลักสำคัญอันหนึ่งที่ควรจะจดจำไว้แม่นยำถ้าไม่คิดพึ่งตัวเองไปคิดพึ่งผู้อื่นนั่นเป็นไสยศาสตร์ ในความหมายของไสยศาสตร์ ไม่รู้จริงไม่มีเหตุผลคิดพึ่งผู้อื่นไม่คิดช่วยตัวเอง อ่อนแอแล้วก็เป็นไสยศาสตร์ ช่วยทำความเข้าใจกันเสียแต่เดี๋ยวนี้ นานไปข้างหน้าจะลาสิกขาหรือไม่ลาสิกขาก็สุดท้ายแล้ว ขอให้มันชนะ เหนือ อิทธิพลของไสยศาสตร์ ที่เรียกว่าโมหะโมหะ ราคะหรือโลภะก็ละไป โทสะหรือโกธะก็ละไป แต่ในที่สุดที่มันละยากก็คือโมหะโมหะ หลงไม่รู้จริงว่าอะไรเป็นอะไร มันจึงฝากไว้เป็นข้อใหญ่ ข้อหนึ่ง ให้พยายามคิดทำลายล้างมันเลิกละ ไปเสียให้ได้ คือเลิกละจากไสยศาสตร์ของคนหลับ มาเป็นพุทธบริษัทเป็นของคนตื่น คำว่าพุทธะพุทธะตามภาษาธรรมดาภาษา บ้านทั่วไปมันแปลว่าตื่นตื่นนอนเรียกว่าพุทธะ มันหมายความได้ถึงรู้รู้รู้แจ้งตื่น แล้วมันก็รู้รู้แจ้งรู้แจ้งแล้วก็ กล้าหาญเบิกบานผ่องใส ถ้ามันรู้แจ้ง ถ้ามันหลับมันก็งัวเงียมันก็ขี้ขลาดมันก็ซบเซา ไม่ไม่ไม่เบิกบานไม่แจ่มใส ยึดความหมายของพุทธะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานไว้ให้ได้เลย แล้วมันก็ไม่มีไสยศาสตร์ ให้รู้เป็นพุทธศาสตร์ สิ่งที่เรียกว่า พิธีเป็นไสยศาสตร์ สิ่งที่เรียกว่าวิธีเป็นพุทธศาสตร์ ทั้งที่มันเป็นคำเดียวกัน ภาษาบาลีสองคำนี้คำเดียวกัน แต่พอมาถึงเมืองไทยความหมายก็ต่างกัน พิธีทำไปอย่างไม่ต้องมี เหตุผลสติปัญญาจะทำตามพิธีครบถ้วนนะ แต่ถ้าวิธีต้องมีเทคนิคมีอะไรเฉพาะต้องทำให้ถูกจึงจะเป็นวิธี นั่นคอยถือแต่ว่าถ้าพิธีก็เป็นไสยศาสตร์ แต่เป็นวิธีก็เป็นพุทธศาสตร์คอยยึดเป็นหลักไว้ให้แน่น ให้แน่นอน ทำอะไรให้เป็นวิทยาศาสตร์ให้มีเหตุผล ก็จะ ก้าวหน้าก้าวหน้าในทางแห่งศาสนาของสมเด็จพระบรมศาสดา ไปถึงจุดหมายปลายทางอยู่เหนือความยึดมั่นถือมั่นโดยประการทั้งปวง เวลาหมดแล้วก็ขอยุติ การบรรยายในวันนี้